สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับผมอาร์นะครับที่บ้านฟาร์มฮีโร่ปอมของเรานะครับผมแน่นอนวันนี้นะครับถึงคิวสาวสวยแล้วนะครับที่ผมจะพามาแนะนำตัวมาทำความรู้จักกันนะครับเห็นหุ่นด้านข้างแล้วอยากเห็นข้างหน้าเลยใช่ไหมครับว่าจะน่ารักขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูโปรไฟล์หุ่นด้านข้างกันก่อนนะครับดูน้องนะครับด้วยความเป็นสายเลือดประกวดนะครับหุ่นทรงเป๊ะมากๆเลยการยืนความสั้นกระชับความเป็น square นี่คือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับของน้องปอมนะครับผมในความที่เป็นสายเลือดดีที่น้องที่เป็นเกรดที่แบบว่าดีๆแบบนี้การยืน posture หุ่นต่างๆเนี่ยเขาจะดีมากๆนะครับผมนั่นคือสิ่งที่เราต้องคำนึงสิ่งแรกเลยหุ่นต้องมาก่อนเดี๋ยวขนตามมาแต่แน่นอนอย่างตัวเนี้ยขนไม่ต้องตามครับขนสวยอยู่แล้วน่ารักอยู่แล้วเดี๋ยวเรามาดูมุมด้านหน้ากันบ้างนะครับสำหรับสาวน้อยของเราคนนี้เป็นน้องปอมวัย2 เดือนนะครับเป็นน้องผู้หญิงนะ เป็นน้องสีส้มคำว่าสีส้มพอโตมานะครับเดี๋ยวเราจะ insert ภาพขึ้นมาข้างๆให้เห็นเลยนะครับว่าสีเมื่อโตของน้องเนี่ยจะเป็นส้มประมาณไหนคำว่าส้มเนี่ยน้องไม่ได้แดงไปทั้งตัวนะครับแต่ว่าตรงส่วนของไฮไลท์ตรงแก้มนะครับด้านข้างตรงนี้ก็จะมีสีที่อ่อนลงตรงคอของน้องก็จะเป็นสีที่อ่อนลงเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้เห็นความมีมิติของหน้าตามีความสวยความน่ารักเขาจะไม่ได้ดูหน้าแดงไปทั้งตัวเลยอย่างนั้นนะครับและที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะครับความสั้นของหน้าเขาเห็นไหมครับจะทำให้ดูหน้าแบบเล็กๆสั้นๆจิ้มลิ้มแบบนี้อันนี้คือเสน่ห์เลยเพราะว่าการที่เป็นน้องปอมที่หน้าสั้นๆเล็กๆแบบนี้เขาจะได้เปรียบยิ่งโตยิ่งแก่ก็ยิ่งดูไม่แก่ครับเหมือนคนที่จะหน้าเด็กตลอดเวลานะครับผมคนนี้สวยมากๆนะครับสายเลือดดีมากๆด้วยนะครับเป็นลูกของคุณพ่อน้อยนะครับคนนี้เดี๋ยวเรามาดูหุ่นด้านนี้กันบ้างเมื่อกี้โชว์หุ่นอีกด้านหนึ่งไปแล้วเนาะ รอบนี้มาดูหุ่นด้านนี้กันหน่อยค่ะคนนี้โอ้นิสัยน่ารักมากๆเลยฉลาดมากดูการยืนนะครับหางเขาจะพาดมาหลังแบบนี้ มาพาดมาตรงกลางหลังเนาะแล้วก็ยืนกันแบบนี้เห็นไหมครับขาฟับ นี่เป็นภาพแบบเคลื่อนไหวให้เห็นความชัดเจนของหุ่นของทรงเลยนะครับเพราะฉะนั้นการยืนโครงสร้างของน้อง 10 คะแนนเต็มมากๆสำหรับคนนี้นะครับใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนอนาคตอย่าไปทำแม่พันธุ์เนี่ยก็สบายเลยนะครับ โหน่ารักมากสวยมากเลยอ่ะนี่ถ้าไม่บอกว่ามี500ตัวแล้วนี่เก็บแล้วนะ โอ้โหใครอยากได้น้องปอมที่สายเลือดดีๆแบบนี้นะครับที่บ้านฮีโร่ปอมของเรามีพร้อมโชว์นะครับเยอะมากๆนะครับสามารถนัดล่วงหน้าอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงนะครับก่อนที่จะเข้ามาชมนะครับผ่านทางช่องทาง Line @Heropom ได้เลยฟาร์มของเราอยู่ลาดพร้าว 101 ซอย 46 นะครับมาสัมผัสตัวจริงตัวเป็นๆของน้องหรือถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ดูคลิปนี้แล้วทำความเข้าใจกับน้องแล้ว อยากจะให้ส่งเราก็มีบริการส่งด้วย ใกล้ไกลเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะครับ ส่วนกรุงเทพปริมณฑลไม่มีค่าใช้จ่ายในการส่งนะครับ ก็คือส่งฟรีนั่นเองนะครับ แต่ต่างจังหวัดอาจจะส่งฟรีหรือว่าอาจจะมีคิดค่าส่งเล็กน้อย ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ น้องๆมีเอกสารใบเพชรดีกรีทุกตัวนะครับ เพราะว่าฟาร์มของเราเป็นฟาร์มที่ทำสุนัขสายพันธุ์ประกวดนะครับ จะมีเอกสารใบเพชรดีกรีทุกตัวอยู่แล้วนะครับผมมีสมุดวัคซีนที่คุณหมอเราทำไว้นะครับ มีตาประทับคุณหมอชัดเจนแล้ว ดังนั้นเวลาเราไปต่อสมุดวัคซีนกับ สัตวแพทย์ท่านอื่นๆเนี่ยคุณหมอท่านอื่นเนี่ยก็จะทำต่อได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปเริ่มเข็มใหม่นะครับ ไม่ต้องไปเริ่มต้นใหม่ เพราะเรามีตราประทับคุณหมอประจำฟาร์มของเราอยู่แล้วนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าใครอยากได้น้องปอมน่ารักน่ารักแบบนี้สวยๆเป็นเพศเมียด้วยนะ อนาคตไปทำแม่พันธุ์ได้นะครับ ตัวเล็กๆแบบนี้ก็สามารถทัก Line เข้ามาได้ที่ Line @Heropom หรืออยากมาสัมผัสตัวเป็นๆเหมือนที่ผมถือแบบนี้นะครับ ก็มาได้เลยนะครับ ที่ฟาร์มฮีโร่ปอมของเราตั้งอยู่ที่ลาดพร้าว 101 ซอย 46 ฟาร์มของเรารับประกันสุขภาพ 30 วัน ด้วยไข้หัดลำไส้ ลำไส้อักเสบนะครับ ทั้งชนิดพาโวไวรัส โคโรนาไวรัสทั้ง 2 ชนิดเลยนะครับ ไม่ใช่ชนิดใดชนิดหนึ่งนะครับ รับประกัน 30 วันของเรา ลำไส้ทั้ง 2 ชนิดเลยนะครับ หากต้อง admit อะไรเรามีคุณหมอประจำฟาร์ม ตรงนี้จะไม่ได้มีค่าใช้จ่าย แต่ถ้าในเคสลูกค้าที่อยู่ไกลนะครับ ถ้าอยู่ในเงื่อนไขการรับประกัน ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เพียงแค่แจ้ง มีอะไรก็พูดคุยปรึกษาเรา และแน่นอนนะครับ เรามี Line ที่ดูแลหลังการขายด้วยนะ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้บอกว่าให้น้องไปแล้วปล่อยให้ผู้ปกครองดูแลเองเลย โดยที่ไม่มีสตาฟโค้ชไม่มีคนให้คำแนะนำไม่ใช่นะครับ ของเรามี Line ที่ดูแลหลังการขายให้ด้วยนะครับ โอเคครับผมก็ฝากช่อง Hero Pom ของเราไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับที่สำคัญเลยกดกระดิ่งนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะ เพราะอะไรทำไมต้องกดกระดิ่งช่วงนี้ช่อง YouTube เยอะมาก โอเคครับสำหรับใครนะครับที่อยากมาสัมผัสตัวเป็นๆของน้องแบบนี้นะครับสำหรับความน่ารักเหมือนผมแบบนี้ได้จับได้อุ้มได้สัมผัสได้ดูขนดูตัว ดูความขี้เล่นของน้องนะครับ ก็นัดล่วงหน้าอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงผ่านทางช่องทาง Line @Heropom นะครับผมก็นัดล่วงหน้าเข้ามาได้นะครับ สุดท้ายนะครับช่วงท้ายคลิปนะครับผมจะมีคลิปความน่ารักดุกดิกเดี๋ยวเรามาดู movement การเดินการวิ่งของน้องกันสักหน่อยนะครับว่าจะสวยสมราคากันขนาดไหนนะครับผมว่าหุ่นทรงความเชิดความสวยเนี่ยดูแล้วจะถูกใจไหมเดี๋ยวเราไปดูท้ายคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับผมสวัสดีครับ